สวัสดีจ้า มาพบกันตอนเช้าก่อนไปทำงานเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้ว มากินกาแฟ กินกาแฟแล้วก็อันนี้เป็นนมแอลมอนด์สูตรไม่มีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะ กินกาแฟดำใส่นมแอลมอนด์จักหน่อยหนึ่ง ให้นางกินแทนนมไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไม่มีน้ำตาลมันก็จะหวานหอมธรรมดาของรสชาติแอลมอนด์นั่นแหละพี่น้อง อืม สำหรับใครที่กินคีโต กินตัวนี้ได้นะคะเด้อ แต่ว่าอีนางบ่ได้กินคีโต อีนางแค่งดน้ำตาลซื่อๆแต่ว่าบ่บ่ได้งดน้ำตาลร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอันนี้เป็น อาหารเที่ยง อาหารเช้านั่นแหละ อาหารเช้าอีนางสิกินประมาณ อาหารเช้าอีนางจะกินประมาณช่วงสิบโมงขึ้นไป อาหารมื้อแรกเนาะค่ะเนาะสิบโมงขึ้นไป แล้วแต่เราอะว่าเราสิกินตอนไหนหิวก็กิน แต่ว่า แต่ว่าพยแต่ว่าพยายาม สมมุติว่าเมื่อวานนี่ เมื่อวานนี่อีนางอีนางกินข้าวแลงตอนบ่ายสามเนาะ ตอนบ่ายสามหลังจากนั้นก็บ่ได้บ่กินอิหยังอีกบ่กินอิหยังแต่ว่าก็มีดื่มนมแอลมอนด์กับน้ำเนาะค่ะ หลังจากนั้นประมาณสิบหกชั่วโมงถึงจะกินมื้อแรกเนาะค่ะเนาะถ้าเกิดแต่ถ้าเกิดว่าครบสิบหกชั่วโมงแล้วเราบ่หิวเราก็สามารถยืดเวลาออกไปได้ อืม ยืดเวลาออกไปได้ ข้างนอกฝนตก อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ฝนตกพี่น้อง โอ้ย อืม แลงนี้พ่อใหญ่เพิ่นก็กลับมาแล้วล่ะเฮ็ดงาน ไปนอนเทิงเรือคืนหนึ่งแล้วก็กลับมานอนบ้านคืนหนึ่งไปนอนเรือคืนหนึ่งกลับมาบ้านคืนหนึ่ง <coughs> อีนางกับพ่อใหญ่พากันซื้อแคมปิง เป็นเป็นรถเป็นรถแคมปิ้ง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่มาเดี๋ยวอีนางสิไปถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าเพิ่นเอารถแคมปิ้งไปนำเพิ่นกะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเสร็จเพิ่นก็สินอนในรถแคมปิ้ง เพิ่นบ่นอนเรือเพราะว่าเพิ่นบ่มักเพิ่นบ่ค่อยมักนอนเรือเพราะว่าเนาะที่ที่นอนเทิงเรือมันบ่ค่อยสะดวกสำบายปานใดมันเป็นที่นอนสองชั้นแล้วก็ที่นอนน้อยน้อยอืมเราก็เลยเอารถแคมปิ้งไปไปนำไปนอน <laughs> แล้วไปนอนแล้วก็เราก็สิขับกลับมานำรถแคมปิ้งที่นางกับพ่อใหญ่ซื้อเป็นบ่ได้ราคาแพงอิหยังเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอ่าอีนางกับพ่อใหญ่นี่สิขายแคมปิ้งแคมปิ้งกูล แคมปิ้งอ่าบ้านพักตากอากาศ แต่ว่าตอนนี้ยังขายบ่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจมันบ่ดี เศรษฐกิจมันบ่ค่อยดี คนเขาก็เลยบ่ค่อยอยากที่จะใช้เงิน แล้วก็ แล้วก็เราก็บ่สามารถที่จะลดราคามากกว่านั้นได้ เพราะว่ามันขาดทุนแรงพี่น้อง จากราคาที่ซื้อมาแล้วมาลดเกินครึ่งนี่มันมันบ่ได้เนาะค่ะเนาะอีนางกับพ่อใหญ่ก็เลยว่า เออถ้างั้นก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก็ขายไปเรื่อยๆอืม ขายได้มื้อใดก็จั่งขายจั่งซี้นะพี่น้องคะ ก็เก็บเอาไว้จั่งซั้นล่ะ แล้วบัดทีนี้คือคืออีนางเนี่ยเป็นคนเป็นคนมักเที่ยวแบบผจญภัยอีนางบ่มักไปเที่ยวแบบไปไปแบบว่าอีนางบ่มักแบบว่าไปประจำที่แต่ที่เดิมๆอะไรแบบนี้นะ แล้วไปก็บางทีก็บ่ค่อยมีคนจั่งซี้นะพี่น้องคะมันก็บ่ได้บ่ค่อยได้ไปไสอยู่แต่ในแคมปิงจั่งซี้นะ อีนางก็เลยอ่าตัดสินใจซื้อ ซื้อรถแคมปิงมือสองบ่ได้บ่ซื้อมือหนึ่งมือสอง เพราะว่าเวลาไปเที่ยวตรงนั้นก็เป็นเอารถแคมปิงไปนอนได้ไปตรงนี้อยากไปตรงนี้ก็เอารถแคมปิงไปนอนได้จั่งซี้ไปไสก็ได้จั่งซี้นะพี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่กลับมาเดี๋ยวตอนแลงอีนางเลิกงานกลับมาเดี๋ยวอีนางสิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะอืมกินกาแฟก่อนออกไปเฮ็ดงาน